เอาแล้วนะครับ สวัสดีนะครับ อยู่กับผมอาร์ตนะครับ วันนี้ผมจะเอาไปหนึ่งไปหนึ่งนะครับไปหนึ่งครับ เดี๋ยวผมขอเช็คก่อน โอเค วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมต่อสู้นะครับ ของเจ้าตัวแล้วเนาะอ๋อช่างมันเถอะ แต่ว่าผมเล่นไปก่อนเลยนะครับ ก็ขออภัยนะครับ ก็นี่นะครับ ก็ของเดี๋ยวผมจะมาเริ่มเล่นให้ดูเลยนะครับ ก็ของที่ผมพอจะได้นะครับ ก็มีแค่นี้แล้วครับ ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ ได้แค่บางส่วนนี้ผมได้ถึงดาบแล้วนะครับทุกคน อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองไม่ใช่ลองสิผมจะเล่นจากหมัดไปเรื่อยๆนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับผมจะเล่นดาบแรกเลยนะครับปึ๊บ ผมจะกดไปที่ตัวต่างๆนะครับผมตีให้เลยนะครับ ก็ แต้มเพิ่มไหมครับเนี่ยแต้มที่มันเป็นสามร้อยสี่ร้อยเพิ่มขึ้นนะครับข้างบนนะครับ ก็ หาให้ทุกคนเก็บไว้นะครับ เอาไปแลกผ้าคลุมได้ โอ้โอ้นี่ครับนี่ครับบอสบอสบอสตัวแรกครับบอสตัวแรกแล้วก็มันมันจะตายนะครับ ถ้าคือถ้ามันตายมันเราก็จะได้ของนะครับปึ๊บ นะครับระเบิดระเบิดเวลาไอ้ <laughs> ใจยังครับทุกคนผมไม่ใช่เกย์ อ่าผมให้ผมให้กดเรื่อยนะครับปึ๊บจึ๊บจึ๊บกดฟันใส่พวกตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยว เห็นเจ้าตัวนี้ไหมครับให้ทุกคนเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันก็มีเองนะครับก็ อืมเดี๋ยวผมจะลองใส่ชื่อมันดูนะครับ เพราะว่าผมจะอัดคลิปอันนี้ เป็นเรื่องถ้าทุกคน กดไลค์ให้ถึงหนึ่งร้อยไลค์ไม่ใช่มันเยอะเกิน ให้ถึงสอง สิบไลค์ ผมก็จะทำมันนี้ต่อนะครับ โอ้โอ้โอ้บอส โอเคเออแตก อ่าให้ทุกคน แล้วถ้าทุกคนได้ผ้าคลุมเมื่อไหร่ทุกคนก็จะมีของเก็บกันเลยนะครับ ต้องเก็บแต้มไปแลกผ้าคลุมนะครับ อู้ เกือบ จึ๊บ จึ๊บ อ่ะเอาต้องบินอีก แล้วมันก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆเดี๋ยวต่อไปผมก็จะเล่นดาบแล้วก็ ไอสิ่งที่ผมยังไม่เล่นให้ดูนะครับ นี่คือท่าไม้ตายของแต่ละตัวนะครับแต่เราต้องได้ผ้าคลุมก่อนแล้วเราก็จะได้ใช้ได้ มันมากครับทุกคนเมื่อกี้แรกที่ผมเล่นอะ เออแตกหนึ่ง แตกโอ้ไม่แตกแตกสอง ฮึบตัวธนูต้องแบบเออ ผมจะตัวธนูนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ แต่มันต้องใช้ของพิเศษนะครับทุกคนประเด็นนะครับดูก่อนมันอัดอยู่ เดี๋ยว เครื่องมือ เอ้ยเครื่องมือ โอ้ช่างมันเถอะทุกคน ทางก็เดี๋ยวผมจะต่อไปผมจะเล่นดาบนะครับ ฮึบ โอเค เดี๋ยวผมขอใส่ชุดเกราะคืนก่อน ชุดเกราะนี่อ่ะ อันนี้อันแรกนะครับ และอันนี้คืออันที่สองที่ผมพอจะหาได้นะครับทุกคน ค่าป้องกันหนึ่งร้อยอ่า ต่อไปก็ถุง ผมอยากได้อันนี้มากครับทุกคนแต่ไม่ได้ครับ ถุงมือโอเครองเท้ายังไม่ได้ อ่า นี่ไงผ้าคลุมอันแรก อันที่สองและอันที่สามผมยังไม่ได้ครับ ต้องการห้าพันจิ๊บ อ่า ต่อไปผมจะเล่นดาบให้ดูนะครับ มา นี่กี่นาทีแล้วเนี่ย ฮึบ จึ๊บ โอเค โอเย โอเค ผมมาเล่นให้ดูแค่นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวอุปกรณ์พรุ่งนี้นะครับ โอเย ก็กดเลื่อนไปนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นการกิ้งแล้วจมไปทุกคน โอ้ เกือบตายแล้วทุกคน เก็บดิครับ จะรออะไรอ่ะ สะบัดต่อไม่รอแล้วนะ ผมจะว้าร์ปให้ทุกคนดูนะครับ ตึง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 ผมจะดองมันไว้นะครับคน ให้พวกมันโอ้สดับอืมมาแล้วทุกคน มันมาแล้ว มันมาแล้วครับอืมมาแล้วครับเออชุดเกราะผมหายทุกคนตีทีเดียวอ่ะ no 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 แต่ผมก็จะใช้ดาบไปตอนแรกเลยนะครับ ไม่ได้ดาบ เดี๋ยวผมจะใช้ท่าไม้ตายของดาบให้ดูนะครับ เพราะผมยังไม่ใช้ให้ดูเลยท่าไม้ตายของดาบโอ้หายเลยครับ รอแป๊บนึงนะครับ ขอว่าไปเรื่อยๆก่อน เออเออหยุดหมัดแล้วน่า มันจะเป็นการปล่อยแสงนะครับ คลิปคลิปคลิปดูนี่นะทุกคนก็จะเป็นนะฮะคลิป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 เอออ่ะผมก็ไม่ได้รีวิวแค่แป๊บเดียวนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน ขอบคุณครับ